กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวลายจระเข้รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหว้ได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและโชคลาภพุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ทั้งหมด 4 จุด ลงยันพลังตัวเลข 16 ตัว ยันคาถา และพิเศษรุ่นนี้ลงพุทธคุณตัวนะ ซึ่งตัวนะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่หลังองค์พระเครื่องของพระชาวล้านนา ตัวนะจะหมายถึงหัวใจพระเจ้า 5 พระองค์ การที่เราใช้ของมงคล แล้วมีพุทธคุณของตัวนะ จะทำให้ของมงคลที่เราใช้อยู่มีพุทธคุณเพิ่มมากขึ้น พุทธคุณด้านในของกระเป๋าสตางค์ทั้งหมดจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกัน สีกระเป๋าสตางค์มีความเป็นมงคลประจำวันเกิด ลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นถ้าอยากได้สิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา เราจะมีเคล็ดลับของศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ ซึ่งลูกค้าของเรานับพันใช้เคล็ดลับนี้การเงินการงานและโชคลาภดีขึ้น กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาใบละ 1,965 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ